สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับพี่ยาดาที่ Ask Yada ค่ะ วันนี้ จะพามาเที่ยวที่ร้านกาแฟที่หนึ่งที่ชื่อว่า Alive Cafe ที่อยู่ที่ Surry Hills ค่ะ จากจะแนะนำน้องๆว่าถ้ามาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วที่นี่กาแฟอร่อยมากพอๆกับที่บ้านเราเลย แต่ว่ากาแฟที่นี่ส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่ดื่มกาแฟเป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะฉะนั้นจะมีกาแฟหลากหลาย เพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่ไม่ต้องเขินนะคะ เดินเข้าไปเลยร้านกาแฟสั่งได้ วันนี้แนะนำให้รู้จักก่อน ส่วนใหญ่แล้วคนไทยเราจะชอบกินตัวนี้เรียกว่าคาปูชิโน่ คาปูชิโน่เนี่ยสำหรับคนที่ชอบฟอง เขาเรียกอะไรนะ ฟองโฟมเยอะๆ ก็จะแนะนำตัวนี้แล้วมีช็อกโกแลตโรยข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็จะมีความหวานของช็อกโกแลตแล้วก็มีโฟมหนาๆสำหรับดื่ม แล้วก็ หวานๆสำหรับคนไทยสายหวานอย่างบ้านเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ชอบโฟมเยอะมากก็จะมาเป็นตัวนี้ ลาเต้ ลาเต้ก็จะมีโฟมนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนออสเตรเลียเนี่ยที่เขาดื่มประจำมากๆเลยก็คือตัวนี้เรียกว่า flat white มันจะ flat flat นิดนึง <laughs> คือข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับลาเต้แหละแต่เสิร์ฟใน mug แบบนี้นะคะ จะมีฟองนิดเดียวบางกว่าลาเต้อีกสำหรับคนที่ชอบ flat white คนออสเตรเลียส่วนใหญ่จะชอบดื่มตัวนี้เป็นหลักๆ แต่ถ้าบางคนชอบสายเข้มหน่อยหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆลาเต้แต่อยากออกมาแบบเป๊กเดียวจบเขาเรียก piccolo ค่ะ piccolo เหมือนลาเต้เลย แต่ว่าอยู่ในแก้วน้อยก็กินเข้าไปความเข้มข้นจะสูงกว่าลาเต้เห็นไหมเดี๋ยวเช็คให้ดู นี่ อันนี้ลาเต้นี่ piccolo ลูกน้อยของเขา ความเข้มข้นต่างกันไหมใช่ เพราะว่า piccolo แก้วเล็กนมน้อย แต่ว่าเด็ดเข้มข้นถึงใจนะคะ อีกอันนึงสำหรับคนสายหวาน อย่างเรา มอคค่า คือครึ่งหนึ่งเป็นช็อกโกแลต ครึ่งหนึ่งเป็น กาแฟ มีโฟมข้างบนด้วยหวานๆ ก็คือคนที่ชอบโฟมก็มอคค่านี่แนะนำสายหวานนะคะ แต่ถ้าชอบเข้มๆ เข้มๆเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายจะชอบกินแบบนี้ค่ะ ที่เมืองไทยนิยมก็คือกาแฟใส่น้ำ เขาเรียกว่า long black ไม่มีนมเลยมีแต่กาแฟและน้ำนะคะ แต่ถ้าแบบอยากให้เข้มถึงใจแนะนำตัวนี้ เอสเปรสโซ่ค่ะ เอสเปรสโซ่นี่คือกาแฟล้วนๆเลยค่ะ มาเป็นหัวช็อตใส่แก้ว ดื่มได้ทันที กินแก้วเดียวอยู่ได้ทั้งวัน ไม่ต้องมีนม ไม่ต้องมีน้ำสำหรับคนที่ชอบสายเข้มๆ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งแมคคิอาโต้แมคคิอาโต้เนี่ยแตกต่างจากเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เสิร์ฟใน mug แมคคิอาโต้เสิร์ฟในแก้วแบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างบนเนี้ยคือไม่มีนมเลย มีแต่โฟมนมนิดนึงใส่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่ออสเตรเลียแล้วอยากดื่มกาแฟไม่ต้องอายเดินเข้าไปลองสั่งดู try ดูว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เพราะว่าคนที่นี่ เวลาว่างๆเขาก็จะเดินไปดื่มกาแฟกันนะจ๊ะ วันนี้แหละฝากไว้ก่อนนะ ใครที่มาที่ออสเตรเลียแล้วอยากชิมกาแฟแวะเข้าไปชมกันได้นะจ๊ะ คาเฟ่ที่ไหนก็ดื่มกาแฟอร่อยเหมือนกัน ไม่ต้องติดแต่ Starbucks นะ ไม่ได้โฆษณา แต่ว่ากาแฟร้อนๆที่นี่อร่อยมาก วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
Dun, da, do, dun, da, dun, dun, do, da, dun, dun, da, do, da, da, dun.